สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะเราก็กลับเข้าสู่การเรียนการสอนของเรานะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นั่นเองค่ะ และวันจันทร์เราตกลงกันว่าเราจะเรียนวิชาอะไรคะอ่าภาษาไทยนั่นเองค่ะเด็กๆคะและภาษาไทยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับคลิปครั้งที่แล้วในวิชาภาษาไทยที่เราเรียนกันไปเนาะมีใครจำได้บ้างว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรอ่าถูกต้องแล้วค่ะ คลิปที่แล้วเนี่ยในวิชาภาษาไทยเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ไปนะคะไหนเดาสิคลิปนี้เราจะเรียนเอ่อเรื่องอะไรอ่าถูกต้องค่ะก็ต้องเรียนเรื่องของคำควบกล้ำอยู่นะคะ แต่เป็นในส่วนของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเรียนคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ครูโบมีกลอนหนึ่งบทค่ะเด็กๆคะมาให้เด็กๆอ่านนะคะ แล้วเดี๋ยวครูโบเนี่ยจะแปลให้ฟังด้วยว่ากลอนบทนี้เนี่ยเขาสอนเรื่องอะไรกับเด็กๆเนาะอ่ะอย่างแรกเราจะต้องมาอ่านกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเริ่มอ่านตั้งแต่เอ่อหัวข้อลงมาเลยนะคะ ชื่อกลอนของเขาจนจบเลยเนาะว่าใครเนี่ยเป็นผู้ประพันธ์พร้อมไม่พร้อมอ่ะหนึ่งสองสามบทสักวาหวานอื่น สักวาหวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้นล้อลามหยามหยามไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณอ่าเก่งมากค่ะเด็กๆเนี่ยอ่านตามครูโบได้ทุกบรรทัดเลยใช่ไหมคะ บทนี้ค่ะเขาเรียกว่าบทสักวา และชื่อของเขาคือหวานอื่นนั่นเองค่ะทำไมถึงเป็นบทสักวา บทสักวาแตกต่างจากกลอนสุภาพหรือกลอนแปดอย่างไร ดูตรงนี้ค่ะ สักวาค่ะจะขึ้นด้วยคำว่าสักวาและลงท้ายด้วยเอยเป็นข้อเอ่อข้อสังเกตให้เด็กๆดูนะคะ จะได้แยกออกนะว่าไหนเป็นบทสักวาอันไหนเป็นกลอนแปดนะคะ และบทสักวาบทนี้ค่ะ ผู้ประพันธ์นะคะต้องการจะสอนในเรื่องของการพูดให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ นั่นก็คือถ้าเด็กๆพูดจาไพเราะหอมหวานนะคะ เปรียบได้กับเหมือนดอกพยอมค่ะ ก็จะมีคนที่จิตใจดีมีคนรักนะคะ มีคนเมตตานั่นเอง แต่ถ้าเด็กๆพูดจาหยาบคาย จะทำให้ทำไมคะ มีคนไม่ชอบ มีคนไม่ปลาบปลื้ม เพราะคำพูดที่ไม่เพราะนี้เปรียบเสมือนทำไมคะ บอระเพ็ดที่มันมีรสชาติขมนั่นเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อผู้ดีหรือว่าจะเป็นไพร่นะคะ ไพร่ในที่นี้เนี่ยเอ่อเอ่อคนสมัยก่อนเขาจะมีคนรับใช้นะคะ เป็นไพร่นั่นเองเนาะ ต่อให้จะเป็นผู้ดีหรือเป็นไพร่ ถ้าพูดจาไม่เพราะพูดจาไม่น่าฟังค่ะ ก็จะไม่มีใครชอบนะคะ และก็จะทำให้มีแต่คนเนี่ยเมินหน้าหนีไม่รักนั่นเองอ่าแต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นของเราค่ะ ประเด็นของเราก็คือเด็กๆเนี่ยช่วยครูโบมองหาหน่อยสิคะว่าในบทประพันธ์สักวานี้เนี่ยมีคำควบกล้ำอยู่ที่ตรงไหนบ้างอ่าได้สังเกตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาช่วยกันไล่ดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะคะอ่ะสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม มีคำควบกล้ำไหมลูก ไม่มีอ่ะบรรทัดที่สองค่ะ กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม เอครูโบเหมือนเห็นเลยค่ะเด็กๆ นั่นคือคำว่ากลิ่น ประ และเปรียบนั่นเองอ่ะไปต่อกันที่บรรทัดที่สามค่ะ แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม เอ เหมือนจะมีนั่นก็คือคำว่าปราบและคำว่าปลื้มนั่นเองค่ะ บรรทัดที่สี่ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย เอ เหมือนจะมีนะคะ นั่นคือคำว่าไพร่และคำว่าประนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆคะลองสังเกตดูสิคะว่าคำควบกล้ำที่เราหาเจอในบทสักวานี้เนี่ยเขาเป็นคำควบกล้ำชนิดไหนลูก เอ คุ้นๆเหมือนจะเป็นคำควบกล้ำทำไมคะลูก เหมือนจะเป็นคำควบกล้ำแท้นั่ ทำไมคะ เพราะว่ามีสองตัวนะคะอยู่ด้วยกันแบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้นะ เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นเนี่ยสองคำอยู่ด้วยกันนะคะ และก็ทำไมลูกยังออกเสียงพร้อมกันอีกด้วยนะคะ และตรงนี้ล่ะค่ะทำให้เราตอบได้นะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะเขาออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกันนั่นเอง และเดี๋ยวเด็กๆดูนะคะว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเขาแตกต่างจากคำควบกล้ำแท้อย่างไรอ่ะเรามาดูคำศัพท์ที่ครูโบเตรียมมาให้เด็กๆถึงเก้าคำกันดีกว่าค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมครูโบเลยเนาะ คำที่หนึ่งค่ะ สระน้ำ อีกครั้ง สระน้ำ คำที่สองค่ะ ปลาสร้อย ปลาสร้อย คำที่สามค่ะ จริงจัง จริงจัง คำที่สี่ค่ะ โศกเศร้า โศกเศร้า คำที่ห้าค่ะ ไซ ไซ คำที่หกค่ะ ทรัพย์สิน ทรัพย์สิน คำที่เจ็ดค่ะ ต้นไทร ต้นไทร คำที่แปด หาดทราย หาดทราย คำที่เก้า ทรุดโทรม ทรุดโทรม อ่า เด็กๆเนี่ยสังเกตไหมคะว่าการออกเสียงเนี่ยจะแตกต่างไปจากคำควบกล้ำแท้โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เอ แตกต่างอย่างไร เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูก อ่า มีพยัญชนะต้นเนี่ย ควบกันเนี่ย คู่กันเนี่ย สี่คำเห็นไหมคะ มีสอเสือ ควบกับรอเรือ จอจาน ควบกับรอเรือ และสอศาลา ควบกับรอเรือค่ะ คำที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ มีพยัญชนะต้นด้วยกันทั้งหมดสามตัว นั่นก็คือ สอเสือรอเรือ จอจานรอเรือ และสอศาลารอเรือนั่นเอง และต่อมาค่ะเด็กขา คำที่ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะเด็กๆคะ เขาก็มีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันนะ อ่า เด็กๆสังเกตไหมลูก นั่นก็คืออะไรคะ ซอโซ่ควบกับรอเรือ และทอทหารควบกับรอเรือนั่นเอง เป็นพยัญชนะต้นที่เออทำไมคะลูก มีสองตัวควบกันเหมือนกันเนาะ แต่เด็กๆสังเกตการออกเสียงดีๆนะคะ สระน้ำ ปลาสร้อย จริงจัง โศกเศร้า ไซ ทรัพย์สิน ต้นไทร หาดทราย ทรุดโทรม วิธีการออกเสียงของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ สี่คำแรกค่ะเด็กๆค่ะ มีรอเรือควบกล้ำด้วยก็จริง แต่เราไม่ออกเสียงรอเรือออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว เราออกเสียงแต่เฉพาะพยัญชนะที่อยู่ตัวหน้าสุดเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนกับคำควบกล้ำแท้นะ ถ้าคำควบกล้ำแท้เด็กๆจำได้ไหมอ่ะ ดูอย่างเช่นคำว่าปลาก็ได้ค่ะ ปลา เวลาเราออกเสียงลูกยังมีลอลิงเนี่ยออกมาด้วยคำว่าปลา เห็นไหมคะ มีปอปลาและลอลิงเนี่ยออกมาพร้อมกัน แต่คำว่าสร้อยค่ะ มีสอเสือตัวเดียวออกมานั่นเอง อ่า นี่คือจุดสังเกตข้อที่หนึ่ง จุดสังเกตข้อที่สองค่ะ เด็กๆดูคำที่ห้าจนถึงคำที่เก้าเป็นต้นไปลูก ซอโซ่ควบรอเรือ ทอทหารควบรอเรือ สองคำนี้นะคะ สองคำ เออ ที่มีคำควบกล้ำสองตัวนี้ควบอยู่จะออกเสียงเป็นซอโซ่ทั้งหมด จริงไม่จริง ไซเป็นซอโซ่อยู่แล้ว เพราะมีซอโซ่กำกับ ซับ ทอรอ แต่ออกเสียงเป็นซอ ไซ ทอรอ ออกเสียงเป็นซอ ทราย ทอรอ ออกเสียงเป็นซอ ซุดโทรม ทอรอ ออกเสียงเป็นซอ อ่า เด็กๆจับจุดได้หรือยัง ถ้ายังครูโบสรุปมาให้แบบสั้นๆ คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะเด็กๆค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ เป็นคำที่มีพยัญชนะต้น สองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน แต่พยัญชนะตัวควบค่ะ มีเพียงตัวเดียวคือเจ้า รอเรือ อ่า ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า แค่ตัวเดียว และยังสามารถเปลี่ยนเสียงพยัญชนะตัวอื่นได้อีกด้วย ได้อย่างไรไปดู อ่ะ เริ่มจากพยัญชนะตัวหน้านะคะ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ เมื่อควบกับรอเรือแล้ว เมื่อควบกล้ำกับรอเรือแล้ว จะออกเสียง จะออกเสียงแค่ตัวหน้าเท่านั้น ไม่ออกเสียงรอเรือควบมาด้วย อ่ะ ไปดูตัวอย่างคำกันลูก เริ่มกันที่จอจานค่ะ ควบกับรอเรือ ยกตัวอย่างคำว่า จริง อ่านว่า จริง เห็นไหมคะ ไม่มีรอเรือออกมาด้วย แต่เวลาเราเขียนเราจะต้องมีรอเรือ ต่อมาค่ะ คำว่า อ่ะ คำที่มีซอโซ่ควบกับรอเรือนะคะ คำว่า ไซ เวลาเราอ่านค่ะ ไซ ไม่มีรอเรือออกมาด้วย แต่เวลาเขียน ซอโซ่รอเรือคู่กัน ตัวอย่างต่อไปค่ะ สอศาลาควบกับรอเรือ อย่างเช่น เศร้า อ่านว่า เศร้า ไม่มีรอเรือออกมาเลย แต่เวลาเขียน มีรอเรือ เชกเช่นเดียวกับสี ศรัทธา เศรษฐี เวลาอ่านออกเสียงไม่มีรอเรือหลุดออกมาสักคำ แต่เวลาเขียนมีรอเรือทุกคำ ต่อมาค่ะ ซอโซ่ เอ้ย ขออภัยค่ะ ซอเสือ ควบกับรอเรือ เหมือนกันค่ะ สร้อย เวลาอ่านค่ะ สร้อย ไม่มีรอเรือ สร้าง สร้าง เสริม เสริม สะ สะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นก็คือ พยัญชนะตัวหน้า ทอทหาร ควบกับรอเรือ จะออกเสียงเปลี่ยนเป็น ซอโซ่ทันทีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทอทหารควบรอเรือ กลายเป็นซอโซ่ทันที จริงไม่จริงมาพิสูจน์กันลูก ทราย เวลาเขียนทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์ เวลาออกเสียงเป็นซอโซ่สระอายอยักษ์ ทรุดโทรม ก็เป็นซอโซ่ซอโซ่ เวลาเขียนทอรอทอรอ อินทรี เวลาเขียนทอรอ เวลาอ่านซอโซ่ พุทธา เวลาเขียนทอทอรอ เวลาอ่านซอโซ่แบบนี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆค่ะ น้อยกว่าคำควบกล้ำแท้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้จำได้เนอะว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเขามีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วจุดสังเกตของเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนบ้างเนาะอ่ะคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะเด็กๆค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ อ่า มีพยัญชนะต้นควบกับรอเรือ เพียง ตัวเดียวเท่านั้น ไม่มีลอลิง ไม่มีวอแหวน ไม่มีเลย มีรอเรือตัวเดียวเท่านั้น และเวลาออกเสียงค่ะ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวนะคะ ก็จะมี จอรอ ซอรอ สอรอ และสอรอค่ะ และ ออกเสียงเป็นตัวอื่น คือเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นเลย ก็จะมีทอรอ เปลี่ยนเป็นซอโซ่เท่านั้นเอง อ่ะ ทวนหนึ่งครั้ง ทวนกันหนึ่งครั้งเพื่อความแม่นยำ คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ พยัญชนะที่สามารถนำมาควบได้เนี่ย มีแค่เจ้ารอเรือเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ และจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือออกเสียงได้ ออกเสียงแค่ตัวหน้าตัวเดียวกับเปลี่ยนเป็นเสียงตัวอื่นเลยนะคะ ออกเสียงเป็นตัวหน้าตัวเดียวก็จะมีจอจานรอเรือ เออซอโซ่รอเรือ สอสลารอเรือ สอเสือรอเรือค่ะ ที่จะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้า ไม่ออกเสียงรอเรือแม้แต่นิดเดียว และประเภทที่สองค่ะ คือเปลี่ยนเป็นอีกเสียงหนึ่งเลย ก็คือทอทหาร ควบกับรอเรือนั่นเอง เปลี่ยนเป็นซอโซ่ทันทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้เนี่ย ครูโบว่าง่ายกว่าคำควบกล้ำแท้อีกนะ เพราะว่ามันจำนวนตัวเนี่ยน้อยกว่านั่นเองนะคะ และการบ้านวันนี้ค่ะ เรื่องง่ายๆ การบ้านก็ต้องง่ายๆค่ะเด็กๆ นั่นก็คือให้เด็กๆค่ะ แต่งประโยคจากคำควบกล้ำไม่แท้ลงในสมุดจำนวน สิบ ประโยคค่ะ พร้อมทั้ง ขีดเส้นใต้คำควบกล้ำไม่แท้ให้ครูโบด้วยนะ เพราะครูโบเนี่ยจะได้รู้นะคะว่า คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ที่เด็กๆเนี่ยนำมาแต่งประโยค แต่เดี๋ยวครูโบเนี่ยจะทวนในเรื่องของประโยคให้นะคะ เด็กๆแต่งมาเนี่ยจะได้ถูกต้องเนาะ อ่ะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันหน่อยดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะ ทบทวนความรู้เดิมเรื่องประโยค ประโยคค่ะต้องมี สามส่วนนะคะเด็กๆค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือประธาน ส่วนที่สองคือกริยา และส่วนที่สามคือกรรมนั่นเองค่ะ ประธานคืออะไร ประธานคือผู้กระทำ กริยาคืออะไร กริยาคือการกระทำค่ะ และกรรมคือผู้ถูกกระทำเนาะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือแลา แมวกินปลาประโยคสามส่วนค่ะเด็กๆคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าฉันล้างจานค่ะในประโยคคำว่าฉันเป็นประธาน คำว่าล้างเป็น กริยา และคำว่า จานเป็นกรรมค่ะ ฉันเป็นประธานเพราะฉันเป็นคนล้างจานนั่นเอง อีกหนึ่งประโยคค่ะ แมว เหมือนที่ครูโบท่องเมื่อกี้เลยค่ะเป็นประธาน แต่กริยาเปลี่ยนไปกริยาในที่นี้เป็นจับ เป็นกริยา และเจ้ากรรมค่ะเป็นหนู เพราะว่าเจ้าหนูเนี่ยถูกแมวจับนั่นเองเห็นไหมคะเด็กๆคะประโยคที่เด็กๆแต่งมาให้ครูโบจะต้องมีสามส่วนครบแบบนี้นะคะประธานกริยากรรมเนาะถ้ามีไม่ครบสามส่วนครูโบขออนุญาตไม่ให้คะแนนในข้อนั้นนะมีสิบข้อสิบข้อนี้ต้องมีสามส่วนเป็นประโยคสามส่วนด้วยกันทั้งสิบข้อนะคะถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยพลาดมาครูโบให้ศูนย์เลยนะ เอาล่ะค่ะเด็กๆคะเด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการแต่งประโยคแล้วใช่ไหมคะเราได้ทบทวนกันแล้วเนาะ อ่ะครูโบหวังว่าการบ้านที่ครูโบให้เด็กๆไปสิบข้อนั้นจะไม่ใช่เอ่อเรื่องยากสำหรับเด็กๆแน่นอนนะคะเอาละเด็กๆคะเวลาเด็กๆเขียนเนาะวันที่ให้เรียบร้อยตัวเลขไทยเลขอาราบิกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยและอย่าลืมเขียนโจทย์เขียนคำสั่งลงไปด้วยนะคะเสร็จหนึ่งข้อ ขีดเส้นใต้สีแดงตรงคำควบกล้ำไม่แท้ แล้วขีดเส้นใต้ปิดค่ะจบหนึ่งข้อข้อที่หนึ่งแล้วค่อยเริ่มข้อที่สองนะคะและเวลาเริ่มข้อที่สอง เว้นบรรทัดจากบรรทัดที่ขีดเส้นใต้ลงมาด้วยนะคะไม่เขียนชิดกับบรรทัดที่ขีดเส้นใต้นะคะเพื่อความสวยงามและการสะดวกในการอ่านนั่นเองเนาะเด็กๆค่ะอย่าลืมในเรื่องของลายมือนะคะใครที่ลายมือสวยอยู่แล้วครูโบขอให้เขียนสวยแบบนี้ต่อๆไปเลยใครที่เออลายมือยังไม่ค่อยสวยยังไม่ค่อยเรียบร้อยฝึกฝนนะคะฝึกเขียนเยอะๆบ่อยๆเดี๋ยวเด็กๆก็จะลายมือสวยเหมือนเพื่อนๆเองเนาะเอาละสำหรับวันนี้ในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะครูโบก็จะต้องขอจบลงเท่านี้เด็กๆเนี่ยจะได้ไปรีบทำการบ้านส่งครูโบและจะได้มีเวลาเหลือเนี่ยไปวิ่งเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้ครูโบก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย